สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาม่าจะต้องออกไปเผชิญสภาพอากาศที่เลวร้ายข้างนอก วันนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขาชี้เลย หน้าหนาวนะคะ นี่คือสิ่งที่คนเมืองหนาวต้องเผชิญ นี่กระจกประตูบ้านนะ ทุกคนดูนะ น้ำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพอากาศข้างนอกนะคะ คนไทยเราเห็นแล้วจะบอก โอ้ มันสวยเหลือเกิน แต่คนอยู่เมืองนอกนะ ต้องเผชิญหน้าหนาวทั้งหน้าหนาวนะ 4 เดือนนะคะทุกคน อากาศแบบนี้บ่อยมาก มีหมอก ดูแล้วสวยสวยเนาะ มองไม่เห็นอะไรเลยข้างหลัง จำได้ไหมภูเขาแถบนู้นเนาะ มองไม่เห็นเลย ดูพื้นนะ พื้นบ้านตรงนั้นเปียกไม่ใช่ฝนนะ น้ำค้างจากหมอกทั้งนั้นเลยนะคะ มันเป็นความสวยที่โหดร้ายนะทุกคน ถ้าเรามาเจอเพียงแค่เรามาเที่ยววันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งเต็มที่เราก็ว่าสวยใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่แบบนี้หลายๆเดือนนะ โอ้โห วันนี้พวกเราจะต้องไปทำงานที่สวนผัก แล้วอากาศข้างนอกนะโห เป็นใจมากเลย แล้วเราต้องออกไปข้างนอกด้วยนะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อกระเทียมมาปลูกด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อกระเทียมกันก่อนนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่เป็นร้านประจำของพวกเราเลย ถ้าเป็นฤดูปลูกผักนะเนี่ย ผักเนี่ยจะเต็มไปหมดเลยนะ หน้าหนาวก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะคะ นี่หัวหอมด้วย หัวหอมพันธุ์นี้แหละกินแล้วปากไม่เหม็น
Tu pigli un corrugato abbastanza grossotto, così e così, vedo? Tu lo tagli da una parte.
คุณลุงกำลังอธิบายให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับต้นมะเดื่อฝรั่ง เรามาซื้อที่นี่แหละ นี่พันธุ์นี้ ดอตตาโต เรามาซื้อที่นี่นะคะ ที่เรามีที่บ้าน เป็นพันธุ์พื้นเมืองโบราณโบราณของอิตาลีนะ หวานหอมอร่อยมาก ลุงบอกว่าไอ้แมลงอะ แมลงที่เจาะรากอะ มันจะทำให้ต้นตายนะ แล้วมีเยอะด้วยนะในอิตาลีนะคะ ลุงบอกว่าให้ปลูกต้นสะระแหน่รอบๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงพวกนี้มันมา มีหลายพันธุ์เลย พื้นที่เราไม่มีเนาะ ถ้ามีจะซื้อไปปลูกอีก กีวี ให้ไปดูกระเทียมกัน อันนี้กระเทียมยักษ์นะ กินแล้วปากไม่เหม็น
Allora, sei.
E poi vuole anche l'aglio però, eh.
Sì, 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 quell'aglio ce n'è quanti
ราคาแพงนะนี่ พันธุ์นี้ ได้มาแล้วนะคะ ทั้งกระเทียมยักษ์ กระเทียมธรรมดา แล้วพวกเราก็มาถึงสวนผักแล้ว พี่มิกแบกปุ๋ยคอกมาด้วย ตะไคร้นี่สุดยอดความทนนะ ถ้าไม่ติดลบติดต่อกันหลายวันนะ มันจะไม่เป็นอะไร อาร์ติโชก โอ้โห งาม ปีหน้าได้กินหลายดอก หวังว่า <laughs> อู้ ไม่ได้มาสวนผัก น่าจะ 3 อาทิตย์แล้วล่ะ 3-4 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยที่ไม่ได้แวะมาเลย ผักอันนี้เริ่มแก่ๆบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บผักอันนี้ด้วย ผักกาดหิน หรือว่าผักกาดดอยนี่แหละ แล้วพี่มิกก็จะมารื้อค้างมะเขือเทศทั้งหมด แล้วกุ๊กไก่ก็จะช่วยพี่มิกรื้ออันนี้ด้วยนะ ถ้านางยอมให้ช่วยนะ นางไล่กลับบ้านนะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวไปดูพริกหน่อย อุ้ย พริกก็ทนหนาวมาก มีไม่กี่ต้นอะที่โทรมๆ คือถ้าอากาศไม่ติดลบนะคะ มันก็อยู่อย่างนี้นะ นี่ดอกน้อยๆ ตุ่มๆ ยังมีอยู่เลยต้นนี้ดู นี่ อากาศติดลบไปสองรอบนะ -1 นะคะ เท่านั้นเอง มันไม่ได้ติดลบติดต่อกัน มันจะไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเก็บผักก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พี่มิกเริ่มรื้อค้างมะเขือเทศแล้วนะ โอ้ เต็มเลย เต็มเลยทุกคนดู สวยมาก เป็นนกนางแอ่นนะคะ โอ้ มันกำลังบินอพยพไปทางใต้ เก็บผักได้เยอะแล้วนะคะทุกคน โห เป็นฟ่อนเลย เดี๋ยวจะไปช่วยพี่มิกรื้อค้างผักที่มันแห้งๆนะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ สวนโล่งไปเลย แล้วก็เก็บพริกหมดเรียบร้อย หย่อมนู้นก็เก็บแล้ว หย่อมนี้ก็เก็บหมดแล้วนะคะ แล้วฝั่งนี้นี่ ที่เคยมีมะเขือม่วง แล้วก็พริกขี้หนูก็โละต้นทิ้งหมดแล้วนะคะ ได้พริกมาสองกะละมังเลยล่ะทุกคน เม็ดเต่งๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย โละเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้ก็คือจะเน่าหมดแน่นอน เพราะว่าถ้าอากาศหนาวจัดติดต่อกันเนาะ มันเน่าแน่นอนนะคะ ไม่เคยรอดสักปีนะ ตายหมดทุกปีนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะ ก็เอาไว้ที่นี่ เดี๋ยวพี่มิกจะมาปลูกพรุ่งนี้นะ ดูกระเทียมยักษ์หัวนี้นะคะ เบ้อเร่อเลย แพงมากทุกคน ดูหัวนี้นะ 6 ยูโรหัวเดียวนะคะ นี่ก็กระเทียมยักษ์นะคะ นี่หัวเล็กลงมาหน่อย ราคาแพงมากเลยนะกระเทียมยักษ์ พวกนี้เป็นกระเทียมธรรมดา ไปห่อผักกลับบ้านทำกับข้าวกัน ผักกาดที่เราเก็บมาจากสวนผักเราก็ล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พูนกะละมังเบ้อเริ่มเลย ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะไปทำต้มจับฉ่ายนะ แล้วผักที่จะใส่ต้มจับฉ่ายเพิ่มเติมก็มีแค่นี้นะคะ ที่เจอในตู้เย็น มีกะหล่ำม่วงเก่าๆ มีหอมใหญ่ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายฝรั่ง กระเทียม พริกไทย รากผักชีนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ผัก โอ้ แล้วก็ผักที่เหลือนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็ยุบนะ ต้มจับฉ่ายนี่นะคะ ใส่ผักอะไรก็ได้นะ ที่เรามีนะคะ พวกตระกูลกะหล่ำ ผักกาด ตระกูลหัวหอมพวกนี้เนาะ เพราะว่าต้มจับฉ่ายเนี่ยมันเกิดมาจากเมนูที่เหลือจากการไหว้เจ้าเนาะ แล้วก็เอามาต้มรวมๆ กัน ตอนเป็นเด็กนี่คือได้กินบ่อยมากนะ เพราะว่าที่บ้านมีเชื้อสายจีนนะคะ ไหว้เจ้าปีละสองครั้งเนี่ย สารทจีน ตรุษจีนเนาะ กับข้าวก็จะมีพวกต้มๆ ผัดๆ อะไรพวกเนี้ย พอไหว้เจ้าเหลือ ข้าวเหลือเยอะๆ อุ่นกินหลายวันก็เบื่อ ก็มาทำต้มจับฉ่ายกินซะเลย นี่ผักเริ่มยุบแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสเห็ดหอม แล้วก็ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวพอเดือดนะคะ ก็เบาแก๊สแล้วก็เคี่ยวไปเนาะ จนผักแล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว ผักกาดอีกส่วนหนึ่งกุ๊กไก่ก็เอามาผัดกับเต้าหู้ปลานะคะ หมูใกล้จะนุ่มได้ที่แล้วนะ กุ๊กไก่จะใส่เห็ดผึ้งหวานอบแห้งลงไปด้วยนะคะ แทนเห็ดหอม เร่งไฟแรงขึ้นมาหน่อย ใส่เห็ดลงไป ไม่ต้องแช่น้ำเลยนะ เห็ดผึ้งหวานนี่นิ่มง่ายมาก ไม่เหมือนเห็ดหอมนะคะ เคี่ยวต่ออีกสักประมาณ 20 นาทีก็ใช้ได้แล้ว ปิดแก๊สแล้วนะคะ ต้มจับฉ่าย หม้อใหญ่เลย ไม่ได้ทำกินนานแล้วเหมือนกันนะ นานๆกินทีก็อร่อยอยู่เนาะ อากาศหนาวๆแบบนี้ โอ้โห สดชื่นใจเลยเนาะ